ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นสถานที่ในการจัดพิธีมอบโค-กระบือให้กับคนพิการการอย่างยั่งยืน ได้มีการบูรณาการสกรและท้องถิ่นสนับสนุนความมั่นใจว่าผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้บริจาคโค หรือบริจาคเงิน เกษตรกรถือว่าเป็นของที่มีค่าและเป็นสิริมงคลครัว เดียวกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนา คุณภาพสายกวี นายกสมาคมประชาคม คนตาบอดไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้กรุณาให้เกียรติสามครัวเรือน รวมโคกระบือทั้งสิ้นที่นำมามอบในวันนี้ ยี่สิบหก ตัว ซึ่งสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนั้น ได้ทำการไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์ ได้แจ้งมาจำนวน สิบสาม ครอบครัว สำนักงานปศุสัตว์จำนวน สิบสาม ครัวเรือนตามที่ขอมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อโดยมีเงื่อนไข คือ ห้ามคนตาบอดและครอบครัวนำโคที่ได้รับมอบในวันนี้ไปฆ่าหรือขายโดยเด็ดขาด แต่สามารถจำหน่ายลูกเพื่อเป็นเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับเกษตรกรรายอื่นต่อไปได้
ศรีธรรมราชแก้วนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้มา ทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีมอบโคให้กับคนตาบอดของจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนอื่นก็คือว่าให้คันเบ็ดนะครับ ให้คันเบ็ดไปตกปลา ไม่ใช่ให้ปลาไปครั้งเดียวแล้วก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นฝากถึง คนตาบอดนะครับ ที่ได้รับมอบโคในวันนี้นะครับ ก็ ให้ท่านตามตามเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ ให้ไป ในเรื่องของการและก็ครอบครัวเนี่ยนะครับครอบครัวต้องช่วยกันดูแลในเรื่องของการของการเอ่อ เอ่อเพิ่มรายได้ตรงนี้ แต่ใจเย็นนะได้ล้านมีที่ไหนในโลกอ่ะ แต่คนไปเชื่อ
ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์